นี่นะครับ เด็กกำลังจับปลานะครับ ปลาเยอะมากครับ นี่ครับ ปลานี่คือน้ำตกโตนงาช้างนะครับ นี่เด็กจับปลาครับ นี่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าปลามันจะมากขนาดนี้เลยครับ โอ้ย ปลาเยอะมาก โอ้ย นี่เด็กจับปลาครับ นี่บังอาดินครับ ปลาตัวโตๆ ทั้งนั้นเลยครับ แกงได้เป็นหม้อๆ ครับ หนึ่งตัวนี่ครับ แต่ว่าเราเอากลับไม่ได้นะครับ ก็เป็นของอุทยานนะครับ จับปลาเข้าไป ถ้าเจ้าหน้าที่พบก็เรียบร้อยครับ โดนปรับ โดนจับ คุมขังประพฤติเลย นี่ครับ บรรยากาศครับ น้ำตกโตนงาช้างครับ โอ้โห ยอดครับ ปลาเยอะครับ เยอะมากโคตรๆ ไม่รู้มาจากไหน สมัยก่อนไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มาจากไหนไม่รู้ สงสัยคนจะเอามาปล่อยครับ ปลาเยอะมากครับ ไม่น่าเชื่อ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ